นะครับผมอยู่กับช่อง Next Speed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับเป็นของ Enduro นะครับผมก็จะเปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของรถออโต้โดยเฉพาะเนาะนี่เป็น MB นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะผลิตที่ประเทศไทยนะก็คือเป็นของไทยเราเองนะครับผม นะก็มี FC นะครับผมก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากดูไอ้ Enduro ซึ่งไอ้น้ำมันยี่ห้อนี้เนี่ยผมก็ไม่เคย เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เคยคุ้นหูไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะว่ามันมีไอ้ยี่ห้อนี้ด้วยนะครับผมก็เลยลองซื้อมาดูนะครับก็น่าใช้ดีนะผมว่า ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปหาก่อนเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคลิปให้นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยมัน 0.8 ลิตร ก็คือเติมหมดขวดพอดีนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันเฟืองท้ายก็เป็น 120 ml นะครับ ตัวนี้จะเป็น สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ เป็น Fully Synthetic นะครับผม ค่าความหนืดอยู่ที่ 30 นะครับ เป็น W30 นะครับ 10W30 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายออกก่อน แล้วเดี๋ยวเราเติมเข้าไปกันนะครับ นี่นะถ่ายออกมาก็ดำปีอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> จะมาทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกตลอดก็คือตรงที่จุดถ่ายที่เราถ่ายออกมาเนาะจะต้องเช็ดน้ำมันให้แห้ง ผมถ่ายก่อน อย่าให้มีคราบน้ำมันเหลือนะครับ ตัวน็อต แหวนที่เราจะใส่เข้าไปก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกว่า <coughs> ครั้งที่ต้องทำความสะอาดก็เพื่อเราจะได้เช็คได้เนาะหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันใหม่เข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดมันมีคราบน้ำมันในวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้เราถ่ายเสร็จแล้วพรุ่งนี้เนี่ยมีคราบน้ำมันไหลออกมาอย่างเงี้ยมันก็บ่งบอกได้แล้วว่าไอ้ตัวน็อตหรือตัวแหวนเนี่ยอาจจะมีปัญหาน้ำมันซึมออกมานะครับ ก็ทุกครั้งที่ถ่ายเสร็จเนี่ยอีกวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องก้มดูรถเนาะเสมอ จะได้รู้ว่าน็อตแหวนเนี่ยไม่มีปัญหาแน่ๆโอเคผมเปิดได้แล้วครับทุกคนก็ตัว ฝามันค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะมันอาจจะปีนเกลียวด้วยบางทีผมเปิดไม่ดี อันเนี้ย คือเปิดออกมามันมีกลิ่นน้ำมันมันมีความหอมๆยังไงไม่รู้นะกลิ่นมันหอมดิเหมือนน้ำหอมเลยเดี๋ยวเรามาดูของสีของน้ำมันกันว่าจะเป็นยังไง นะ ชื่อ สีฟ้าว่ะทุกคนนี่เท่ดีอะ เหมือน อันนี้เหมือนเขาเรียกอะไรนะ น้ำยาหล่อเย็นอะสีมันเท่ดีอะสีฟ้าเลยดิ สีแปลกดีเว้ย ครั้งที่แล้วที่ใช้ของคาเทคเนาะที่มันเป็นแดงๆอันนั้นก็เท่ดีนะ ผมว่า แล้วก็ใส่ให้หมดขวดเลยนะเพราะว่าคลิก150มันใช้อยู่ที่น้ำมันเครื่องเนาะ 0.8 ml ไม่ถึง1ลิตรนะครับ เติมหมดเลย เปล่า นะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายกันต่อครับ มาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกัน ตัวถ่ายล่างสุดนะครับ ผมจะเปิดรูเติมด้วยนะเพื่อให้มันเขาเรียกอะไรอะไม่เป็นสูญญากาศอะ มันจะได้ ไหลออกมาได้ดีผมจะเปิดตัวบนก่อนแล้วกันตัวเติมก่อน ใช้คำว่าตัวเติม นะครับ ตอนนี้นะน้ำมันไหลออกมาถ้าสังเกตเนาะมันจะมีความแบบขาวๆหน่อยๆนะอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานได้เลยว่าน้ำเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าน้ำมันเข้าไปได้จากตรงไหนแล้วเดี๋ยวจะให้ระวังกันด้วยตรงจุดนี้ก็สำคัญนะเดี๋ยวผมขอเปิดตัวท้ายออกก่อน ชื่อนี่ สังเกตมันจะออกขาวๆหน่อย เพราะจริงๆน้ำมันเฟืองท้ายมันจะไม่มีขาวๆอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นไหมถ้าสังเกตเนี่ย <coughs> ลองดูนะถ้าไม่เปิดตัวเติมออกเนี่ยอากาศเนี่ยมันจะไม่ไหลเร็วจะไม่ไหลแรงเท่านี้นะเดี๋ยวผมปิดปุ๊บ จะออกช้า นิดนึงนะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าเราเปิดเนี่ย มันก็จะออกโฟได้เต็มที่นะพวก เศษตะกอนต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาได้แบบแรงอ่ะมันก็จะพุ่งออกมาได้หมดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนาะที่ระวังน้ำเข้าไปก็คือตรงไอ้สายเส้นนี้ ครับ ก็มันเป็นสายระบายของไอ้น้ำมันเฟืองท้ายนะครับมันจะต้องอยู่ในช่องนี้ตลอดเวลานะจะต้องไม่หลุดออกมานะครับนี่ จะต้องอยู่ในช่องแบบนี้นะใครที่หลุดออกมาก็พยายามสังเกตก็ใส่ให้อยู่ในช่องนะเวลาเราล้างรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะเพราะก่อนหน้านี้ผมหลุดไม่ได้สังเกตนะครับก็ตรงจุดนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันไหลออกมาให้หมดก่อนนะ ให้จะเติมกันเข้าไปใหม่ ครับหลังจากที่รอน้ำมันมันหยดจน แห้งสนิทเนาะก็จะใส่กลับเข้าไป น็อต2ตัวจะมีความ สั้นยาวไม่เหมือนกันนะครับตัวถ่ายจะเป็นน็อตยาวเนาะอย่าใส่สลับกันนะเพราะว่า ใส่สลับกันน่าจะผมว่าน่าจะชิบหายได้อยู่ความยาวถ้าเอาน็อตยาวมาใส่ตรงรูเติมน่าจะ ทะลุไอตัวนี้ได้อยู่นะเฟืองท้ายเนี่ย แล้วใส่กันให้ถูกนะ มีแหวนด้วยนะครับเดี๋ยวให้เราแหวนหายใส่แหวนก็เข้าไป ให้ครบ ฟึบ ก็อันนี้ส่วนตัวเติมเดี๋ยวใส่ ทีหลังเราต้องเติมก่อน โอเค มันเฟืองท้ายของเราเดี๋ยวต้องคิดว่าน่าจะต้องปาดด้านบนนะครับ ชึบ ผมจะปาดแบบ เฉียงๆนิดนึงนะอย่างนี้ นะครับ ได้เติมง่ายหน่อย ครับ แล้วเราก็เติมเลย ช่วยมือบีบเข้าไปหน่อย ตัวน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยผมจะเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ ช่วงหลังเนี่ยผมจะเปลี่ยนอยู่ที่ 6,000 กิโลนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง 2 ครั้งเนาะน้ำมันเครื่องครั้งที่2เนี่ยก็จะเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเฟืองท้ายเลย โอ้ยหยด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  เดี๋ยว แสดงว่ามันเต็ม นี่ครับโอเค เดิมครับ ทิชชู่เช็ดให้แห้ง เดิม พวกที่เป็นของเหลวเนี่ยเราก็ต้องแบบ ระวังให้ดีๆเลยนะแบบ ต้องเช็ดให้แห้งเพื่อจะได้รู้ว่ามันจะรั่วจะซึมไหมนะครับ ต้องเช็ดดีๆ รถเราเองเราก็ ดูแลไปเลยเต็มที่นะ โอเคเดี๋ยวผมไข ให้แน่นๆหน่อย ใช้บล็อกย้ำก่อน โอเค เอาแน่นตึงมือนะครับทุกคน ไม่ต้องแน่นขนาดแบบ ขนาด นั้น โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไป ลองวิ่งดูกันนะครับผม บาย
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบเจ้าน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายของเจ้า Enduro กันเลยนะผม ในความรู้สึกแรกเนาะหลังจากที่สตาร์ทเครื่อง อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมวิ่งได้ประมาณ 500 กิโลแล้วนะ ผมไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วมาวิ่งนะ เพราะว่ามันน้ำมันใหม่ยังไงมันก็ดีอยู่แล้วนะ ก็สตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องก็เดินนิ่งแล้วก็เงียบนะครับ เหมือนน้ำมันเครื่องตัวอื่นๆเลยนะ แต่ก็จะมีสิ่งที่มันขัดใจผมนิดนึง ผมรู้สึกว่าในตอนที่เราใช้รถไปได้นานๆแล้วเนี่ยเครื่องเริ่มมีความร้อนสะสมเนี่ยผมรู้สึกว่ารถมันแอบมีความหนืดๆหน่อย บิดไม่ค่อยออกแต่นิดเดียวเลยนะ เป็นแบบความรู้สึกนิดเดียวนะครับผมก็ มันติดใจตรงนิดเดียวนะครับผมกับราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากสำหรับกระเป๋าตังค์ผมนะ ก็ตัวน้ำมันเครื่องเนาะ280 กว่าบาท กับตัวน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยประมาณ 80 กว่าบาทนะ ก็โดยรวมถือว่าโอเค แต่ไม่ได้ประทับใจที่สุดนะครับผมก็ยังมีตัว เบอร์ 1 อยู่ตอนนี้ก็ยังผมให้เป็น เลปโซอยู่แล้วกันนะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัวไหนหรือพาไปทำอะไรนะครับ